สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ที่บ้านจ่าโบ่นะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ด้านหลังนะคะมีป้าย ผู้พิชิตนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง สวยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ แต่ถ้าเรามาชมวิวทิวทัศน์นะคะ ก็สวยงามนะคะ อยากจะถ่ายให้ดูวิวนะคะ และนี่คือวิวทิวทัศน์นะคะ ของบ้านจ่าโบ่ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ อำเภอปางมะผ้านะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางมาก็ไม่ไกลนะคะ อยู่ห่างจากปางมะผ้ามาแค่ สิบสาม กิโลนะคะ แล้วก็ ถ้ามาจากทางแม่ฮ่องสอนก็ประมาณ ห้าสิบ กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จุดชมวิวบ้านจ่าโบ่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นไฮไลท์นะคะของที่นี่เลยนะคะ เราจะเห็นป้ายว่าเส้นทางสู่ชายแดนไทยพม่านะคะ ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งค่ะ ของบ้านจ่าโบ่นะคะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ และด้านหลังนะคะก็เป็นร้าน กาแฟนะคะ หรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบมานั่งห้อยขาชมวิวกันนะคะ และนี่นะคะก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่ค่ะ ค่ะ และด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่นะคะ มีป้ายว่า ไปถึงเมียนมานะคะ ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเองค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ด่านปิดนะคะ ก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ด่านชายแดนพม่าก็เลยปิด ไปไม่ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงตรงที่นี่นะคะ ใครสนใจมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็อย่าลืมมาแวะบ้านจ่าโบ่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ